สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสาม กันครับ สำหรับยูโรนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ตลาดนั้น Balancing อยู่ในกรอบ สาม วันนี้นะครับ ล่าสุด แล้วตอนนี้เนี่ยราคานั้นขึ้นมา test Balance Area High เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ จะมีโอกาสสูงนะครับที่ Seller จะกลับเข้ามา Active แล้ว Target เนี่ย Target หลักด้านล่างของ Seller คือเอาราคานั้นลงไปที่ Initial Support ซึ่งที่ Initial Support และ Support Zone นี้นะครับ เป็นขอบล่างของ Balancing Area เนี่ย ก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่ Buyer จะกลับเข้ามา Active แล้วตลาดก็จะ Balancing อยู่ในกรอบ สาม วันนี้นะครับ ต่อไป In case ว่าตลาดนั้นสามารถ break แล้ว hold เหนือ Initial Resistance Zone ได้ เราน่าจะเห็น Buyer เริ่มกลับเข้ามา Active เพิ่มมากขึ้น แล้วยูโรก็น่าจะขึ้นไป test หรือว่าขึ้นไปเคลียร์ Poor Structure ด้านบนนะครับ ที่ถูกทิ้งไว้นานแล้ว เช่น Naked V P O C สอง level นี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับ Pound Dollar เราขยาย Balancing Area นะครับ เพิ่มเป็น ห้า วัน โดย Area ที่เพิ่มนะครับ ก็คือด้านล่างนั่นเอง ตอนแรก Balancing Area อยู่ สาม วันนี้นะครับ ปรากฏว่าราคานั้นเบรกออกไป แต่ว่า Buyer ก็กลับเข้ามา Active ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Pound Dollar นั้นเทรดอยู่ใน Balancing ห้า วันนี้ โดยตอนนี้นะครับ ราคาขึ้นมา test Balancing Area High นะครับ ก็คือตั้งแต่ Pre-Market Resistance ขึ้นไปจนถึง Initial Resistance Zone เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับ Euro ก็คือถ้าราคาไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Pre-Market Resistance และ Initial Resistance Zone ได้ บริเวณแถวนี้ เราน่าจะเห็น Seller กลับเข้ามา Active นะครับ แล้วก็เอาตลาดนั้นกลับเข้ามาเทรดอยู่ใน Balance Area เดิม โดยมี Target หลักด้านล่างนะครับ ก็คือที่ Initial Support แล้วก็เหมือนกับ Euro นะครับ ถ้าหากว่าลงมาที่นี่ เราก็น่าจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active เนื่องจากว่าที่นี่เป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Pound Dollar ทองคำเบรกนะครับ ขึ้นไปเหนือ Balance Area ได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Daily กลับไปเป็น One Time Frame Up อีกครั้ง ภาพรวมจึงเป็น Bullish Multiple Time Frame Alignment นะครับ เพราะเรามี One Time Frame Up ทั้ง สาม Time Frame เหตุการณ์แบบนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้การเทรดสวน Momentum Upside มีความเสี่ยงสูงมาก ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือควรหา Long Trade Setup แล้วเทรด Long Side น่าจะดีที่สุดนะครับ ทีนี้ที่ Area แถวนี้เนี่ย เดิมเคยเป็น Larger Time Frame Resistance แต่ด้านบนนะครับ ก็ยังมี Resistance Zone ที่คอยอยู่เป็น Resistance Zone ที่สำคัญ นั่นก็คือที่ Resistance Zone นี้ หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งห่างไกลพอสมควรที่ราคาจะขึ้นไปถึงนะครับ เพียงแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าตอนนี้ทองคำนั้นอยู่ใน bullish phase ทั้ง สาม time frame เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าตลาดมัน develop ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่แหละคือ target หลักด้านบน ในขณะที่ด้านล่างนะครับ หน้าที่ของ seller หน้าที่หลักก็คือการเอาราคานั้นจบ one time frame up ใน daily time frame ให้ได้ซะก่อนนะครับ โดยการเอาราคานั้น break low ของวันก่อนหน้า ซึ่งอยู่ไกลมากพอสมควร เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ต่ำมากที่จะเบรกลงไปภายในวันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ตั้งแต่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ balancing หก วันนี้ สังเกตดูให้ดีนะครับ แม้ว่าจะมี up trend หน้าตาดูค่อนข้างดีมาก แต่มันก็ติดอยู่ที่ area breakdown นะครับ test หนึ่งครั้ง สอง ครั้ง วันนี้กลับขึ้นมา test อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็น short term inflection point ตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance seller สามารถกลับเข้ามา active ได้อีกนะครับ แล้วก็เอาราคานั้นกลับมาเทรดอยู่ใน balancing ห้า วันนี้ ซึ่งในทางตรงข้าม คล้ายๆกับยูโรคล้ายๆกับปอนด์ดอลลาร์ ถ้าราคาสามารถ break out ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้นะครับ เราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว target ของ buyer ในลำดับต่อไปก็คือที่ balance area high ของ หก วันนี้นะครับ ก็คือ resistance zone นี้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ